เอาละฮะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้พามาดู skin ปืนใหม่ เอ็ม พี ไฟว์ Evo ครับ รอบนี้มาในซีรีส์ของปืนลาวาฮะ เป็นขบวนการปืนลาวาสี่สีครับ ประเดิมกันด้วยสีแรกครับ เป็น เอ็ม พี ไฟว์ ลาวาเหลือง น่าจะเป็นลาวาต้นฉบับ กระบอกเดียวในซีรีส์นี้นะครับ แล้วก็เป็น Frozen Lava หรือว่าลาวาน้ำแข็งครับ แม่ไม่น่าจะไปกันได้เลยนะ ลาวากับความเย็นตามมาด้วย Meta Lava ครับ อันนี้มันคืออะไรครับ Meta Lava ออกโทนม่วง และปิดท้ายด้วย Jungle Lava หรือว่าลาวาแห่งพงไพรนั่นเองครับ ก็ขอเชิญพับกบพบกับ เอ็ม พี ไฟว์ Evo ขบวนการลาวาสี่สี มณีสี่แสง <laughs> ตั้งชื่อซะไทยไทย มากี่รอบกี่รอบก็จบด้วยสี่สีเหมือนเดิมนะครับ ตู้สุ่ม Evo ใจผมเนี่ยอยากจะให้มันมีสักปืนหนึ่งที่มาทีเดียวเจ็ดสีไปเลยนะ สุ่มกันให้งงไปเลยนะครับ มาดูความสามารถของแต่ละสีกันครับ เริ่มที่สีที่แพงที่สุด ลาวาส้มเหลืองนั่นเอง สีนี้จะบวกลั่นสองระยะหนึ่ง ลบ reload หนึ่ง อืม บวกลั่นสองแต่ว่าไม่บวกแรงนะครับ และก็โดนลบ reload ด้วย skin นี้ reload ช้าแน่นอน เอ้ยแต่ว่าเวลาถือเนี่ยไม่ร้อนมือมั่งเหรอไง หยดติ๋งๆเลยนะคุณผู้ชมดูดิ ถ้าเป็นของจริงนี่มือน่าจะพองโยนทิ้งไปแล้วนะครับ ป่านนี้ มาต่อกันที่สีที่แพงเป็นอันดับสอง นั่นก็คือ เอ็ม พี ไฟว์ Frozen Lava หรือว่าลาวาน้ำแข็งนั่นเองครับ แม่มันไปด้วยกันได้ยังไงนะ ความเย็นกับความร้อนเนี่ย เป็นการ create ที่แปลกมากๆนะครับ สีฟ้า skin นี้จะบวก damage สอง ลบ magazine หนึ่ง บวกแม่นยำหนึ่ง อืม ก็น่าจะถูกใจสายยิงแรงนะครับ เป็น skin ที่ยิงแรงที่สุดในบรรดาสี่สีนี้เลยนะฮะ นี่เวลาถือก็ประมาณนี้ ไม่รู้ว่าร้อนหรือเย็นนะ เพราะว่ามันเป็นลาวาน้ำแข็งอ่ะ เออ มันจะเย็นหรือมันจะร้อนคุณผู้ชมช่วยบอกที มาต่อกันที่สีที่สาม เอ็ม พี ไฟว์ ม่วง Meta Lava Meta นี่มันแปลว่าอะไรอ่ะ ถ้า metal เนี่ยแปลว่าเหล็ก แต่ Meta นี่ไม่รู้จริงๆครับ บวก damage หนึ่งเจาะเกราะสอง ลบความเร็วเคลื่อนที่หนึ่ง อืม อันนี้น่าสนใจนะ บวกทั้งยิงแรงแล้วก็ยิงเจาะเกราะนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าชื่อมันแปลว่าอะไรเนี่ยแหละ ผมจะเรียกมันว่าเป็น เอ็ม พี ไฟว์ เหล็กไหลก็แล้วกัน <laughs> คือมันจะเป็นน้ำโลหะหรือเปล่าไม่แน่ใจ เอาเป็นว่าด้วยพลังแห่งพุทธคุณเหล็กไหลกระบอกนี้น่าสนใจที่สุดนะครับ และสีสุดท้ายสีเขียว เอ็ม พี ไฟว์ Jungle Lava หรือว่าลาวาแห่งพงไพร บวกระยะสอง ลบความเร็ว reload บวก magazine หนึ่ง อืม อันนี้ลบ reload อีกแล้ว ไม่น่าสนใจเลยนะครับ แล้วก็เป็นปืนที่มีดีแค่เวลายิงไกลๆเนี่ย มันจะรักษาความแรงไม่ให้ลดลงเยอะ แต่ว่า เอ็ม พี ไฟว์ เนี่ยก็ไม่ค่อยมีใครเอาไปยิงไกลอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในบรรดาสี่สีนี้ผมจึงขอเลือกเป็น เอ็ม พี ไฟว์ เหล็กไหลสีม่วงก็แล้วกันนะฮะ เพราะว่ามันทั้งยิงแรงแล้วก็ยิงเจาะเกราะน่าจะน่าลองน่าใช้ที่สุดในบรรดาสี่สีนี้นะครับ วันนี้ผมมีหินครบแล้วนะครับ ก็จะต้องสุ่มหาพิมพ์เขียวแค่หนึ่งอันเท่านั้น ก็มีคูปองที่สะสมมาอยู่ สามสิบหก ใบ มาดูกันว่าต้องโดนกี่ใบครับ ป๊าบที่หนึ่ง มาครับ อ่ะ ยังไม่มา ป๊าบสองครับ ปั๊บสาม เฮ้ย เออ สามป้าบ เอ้ย โอ้โห พอจะเอาอันเดียวแต่มาสองอัน สามป้าบคุณผู้ชม ได้สองอันเลย แม่แต่มันเหลืออันนึงอ่ะ ทำไงดีอ่ะ เอาไปให้คนดูได้ไหม เหลือพิมพ์เขียวอันนึง ใครจะเอา ใครอยากได้ก็กดไลค์เลย เดี๋ยวส่งไปให้ <laughs> กดไลค์ก่อนนะ จริงๆแลกไอ้ Frozen Lava ได้เลยนะครับ แต่ว่ามันเป็นสาย damage อ่ะ อืม ไม่ได้อยากได้ อยากได้สาย อ่า เจาะสอง damage หนึ่งมากกว่า น่าจะยิงทะลุเกราะแรงนะครับ กระบอกนี้ เพราะฉะนั้นก็ อ่า ถึงจะได้พิมพ์เขียวเกินมาก็ไม่เป็นไร ความตั้งใจเดิมกันละกันนะครับ เอ็ม พี ไฟว์ Meta Lava จัดไปครับ นี่นะฮะ ดูความสวยกันแบบใกล้ๆ นี่มันปืนลาวาหรือว่าสังขยาครับเนี่ย หยดติ๋งๆกันเลยทีเดียว อันนี้ก็น่าจะเป็นสังขยามันม่วงนะ เออ ส่วนไอ้ skin สีเขียวอันนั้นน่ะสังขยาของแท้ <laughs> นี่เดี๋ยวผมให้ดู เอ็ม พี ไฟว์ อันที่ผ่านๆมานะครับ ว่ามัน อ่า เคยมีมาแล้วกี่แบบเนี่ย อย่างอันเนี้ย Bumblebee แรงสองเหมือนกับสีฟ้าเห็นป่ะ อ่า มันเคยมีมาแล้วนะครับ แรงสองอ่ะ อ่า ชมพูนี่ก็ลั่นสอง เห็นไหม อันนี้ผมเคยใช้แล้ว อ่ะ อันนี้ก็แรงสอง นี่ก็ลั่นสอง อันนี้ก็ลั่นสองอีก เห็นป่ะ skin อ่า แรงสองกับลั่นสองเนี่ยมันมีมาหลาย skin แล้วนะครับ แต่ว่าเจาะเกราะสองของ เอ็ม พี ไฟว์ เนี่ยผมไม่ค่อยเจอนะ จำไม่ได้ด้วยว่ามันเป็นอันแรกหรือเปล่า หรือมันเคยมีออกมาก่อนหน้านี้นะครับ ก็ไม่เป็นไร คือนานๆมีเจาะเกราะเข้ามาทีก็น่าสนใจดีเหมือนกันนะฮะ ส่วนอันนี้ผมจะเปรียบเทียบให้ดูว่า skin ปืนที่มีเจาะเกราะสอง damage หนึ่ง มันจะยิงแรงกว่าปืนที่ไม่มี skin ขนาดไหนนะครับ อ่าซ้ายมี skin ส่วนขวาไม่มี skin นะฮะ ผมจะยิงใส่หุ่นที่มีเกราะสามหมวกสามนะครับ ซึ่งเจอได้บ่อยในโหมด สี่ วี สี่ แน่นอน อ่าดูยิงตัวก่อนนะครับ เห็นปะซ้ายนี่นัดละสิบสอง ส่วนขวานัดละเจ็ดนะครับ ความแรงต่างกันถึงห้าหน่วยเลยนะ ต่อไปยิงหัวครับ ยิงหัวซ้ายเจ็ดสิบแปด ส่วนขวาเนี่ยห้าสิบสี่ ก็ต่างกัน ยี่สิบสี่ หน่วยเลยนะครับ อ่า อันนี้คือความสามารถของปืนเจาะเกราะนะฮะ สามารถยิงคนที่ใส่เกราะได้แรงกว่าปืนที่ไม่บวกค่าเจาะเกราะนั่นเองนะครับ ส่วนรอบนี้มาดูการใช้งานจริงกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูในโหมด สี่ วี สี่ นะฮะ ต้องบอกว่าปืน เอ็ม พี ไฟว์ เนี่ยเป็นปืนที่ผมซื้อใช้บ่อยที่สุดในโหมดนี้เลยนะครับ เชื่อไหม อันนี้เรื่องจริงนะ เพราะว่ามันราคาไม่แพงนะครับ รอบสองเนี่ยเราก็ซื้อได้แล้ว และมันก็ยิงได้ทุกระยะเลย ระยะใกล้กลางไกลใน สี่ วี สี่ เนี่ยใช้ได้หมดเลยนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าใช้ชาร์จระยะใกล้จริงๆเนี่ยมันอาจจะแพ้พวกลูกซองนะ แต่ก็ไม่เป็นไร เราต้องเล่นแบบรักษาระยะหน่อย ส่วนตัวแล้วผมชอบเล่นแบบระยะกลางๆ มากกว่าเข้าไปคุกวงในนะครับ เปิดไมค์หน่อยจ้า ไม่เปิดหรอก ไมค์พัง <laughs> ล้อเล่น เวลาเล่นไม่ค่อยได้เปิดนะครับ มันไม่ค่อยมีสมาธิ เล่นแบบปิดไมค์เนี่ยมีสมาธิมากกว่า บางทีพอเปิดไมค์ปุ๊บแล้วคนในทีมไม่เล่นเลยก็มีนะเฮ้ย จังหวะนี้ ดึงหัวไปหนึ่งแปะ แม่กลางพี่โด แต่หัววันเลยนะเราอ่ะ เจ็บหนักนะน่ะ มันต้องซ้ำ โดนหัวไปขนาดนี้รออะไรนะ ดึงไปอีกหนึ่งปื๊บ ถึงกับคานกันเลยทีเดียว ต้นเกมต้องรีบยิงไว้ก่อน เดี๋ยวรอบสองไม่มีตังค์ซื้อปืน แต่ถ้าชนะยังไงก็มีตังค์ซื้อ แต่ถ้าแพ้นี่ไม่แน่ เอ้าเฮ้ย แล้วเพื่อนฉัน เอ้าเฮ้ย ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่า เพื่อนล่วงหมด เดี๋ยวก่อน ต้องรอนะคุณผู้ชม เขามีสอง ผมเจอแล้วหนึ่งอ่ะ มาอีกหนึ่ง เห็นแล้วสอง จังหวะนี้วิ่งตามหลังแล้ว ดึงหัวไปหนึ่งปื๊บ ล้มหนึ่งจ้า มาดึงเพื่อน แม่ ไอ้วอ ไอ้วอแกล้งเพื่อนบ่นี่ ไอ้วอยังไงเพื่อนอยู่ข้างนอก นี่นะไม่ให้ดึงหรอก แกล้งเพื่อนเหรอเรา นิสัยไม่ดีนะ นิสัยไม่ดีนะเราอะ อาจจะด้วยความรีบ ไอวอทีเพื่อนอยู่ข้างนอก จากจะรอดกลายเป็นไม่รอดซะงั้น หรือว่าอาจจะเป็นแผนนะ แผนเอาเพื่อนเป็นเหยื่อล่ออะตัวเองจะได้มีเวลาตั้งหลักอะไรแบบนี้ อุ๊ย มีไอวอลมาโยนให้ด้วย น่ารักอะ เอาอีกแล้ว เจอสายเปย์อีกแล้ว ซื้อไอวอลมาแจก เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เอ เค ไม่เอา พี่จะเล่น เอ็ม พี ไฟว์ นอน พี่จะรีวิวปืน แม่เอามาโยนให้ยัน เอ เค นี่นะครับ ดูความสวยในเกม สวยดีนะ เอฟเฟกต์มันแบบฟุ้งๆเดียเป็นประกายม่วงนะครับ และไข่เขาไปเอ้ย เบอร์สองทำไมไปฆ่าตัวตายอย่างนั้นล่ะ โธ่แทนที่จะมาช่วยกันยิง ดึงหัวมาหนึ่งปื๊บล้มหนึ่ง ล้มสองนี่ เหลือสองตัว เอา เบอร์สี่ แข็งใจไว้ก่อนนะ เดี๋ยวอ้อมขวาไปช่วย
Double kill.
อ้าว ชนะเฉย ชนะแบบงงๆ เริ่มเกมมาดูท่าจะไม่ดีแล้วเพื่อนวิ่งไปตายซะงั้นเขาทำอะไรอ่ะ วิ่งไปตายทำไมเนี่ย งงอยู่นะเนี่ย อ้าวนะมีไอวอลมาไปอีกแล้ว thank you นะ นี่มันแก๊งสายเปย์วะนี่อ่ะมีกี่ลูกเอามา เอามาให้หมด <laughs> ปักธงโชว์ไปหนึ่งทีอ่ะแทนคำขอบคุณ เอ๊ะแก๊งนี้ไม่เก็บระเบิดไว้ใช้เนี่ยมาโยนให้เชียว โยนยันลูกซองอ่ะ ดูดูถ่ายรูปคู่ธง <laughs> ยืนนิ่งไงยืนประกบธงกันใหญ่เลย <laughs> ถ่ายรูปไปลง Facebook เปล่า คือเวลาอ่าน้องๆคนดูสุ่มเจอผมเนี่ยไม่ต้องเอาของมาให้นะครับ คืออยากให้เล่นปกตินะ ผมมาเกรงใจ ข้างหน้าตัวหนึ่ง ผมมาเกรงใจนะครับ ไม่ต้องเอาของมาโยนให้ตลอดเวลาหรอกนะ คืออยากให้เล่นกันแบบปกติอ่ะ เหมือนไม่ได้สุ่มเจอผมอ่ะนะครับเนี่ยเอายา ยังจะเอายามาให้อีกว่าให้ทุกอย่างเลยไหมเนี่ย ไปช่วยเพื่อนแล้วเพื่อนล้ม ซ้ายมา จังหวะนี้อ้อมขวามา ดึงหัวไปหนึ่งปื๊บ เนี่ยคุณผู้ชมแรงจัดนะเห็นปะ แรงจัดงัดทะลุหมวก บอกเลยหมวกสองหมวกสามก็เอาไม่อยู่นะครับ เจอสกินนี้ ขวาตวง ดึงหัวไปหนึ่งปื๊บ วิ่งเข้าทางปืนแบบนี้เห็นมั้ย แรงฝุดๆจริงๆล่วงแต่สองนัดแรกแล้วแหละ
Double kill.
ยิงติดไปสามนัด แต่ว่าจริงๆอ่ะดึงหัวปืนอะไรมันก็ตายนะฮะ ถ้าดึงหัวเนี่ย เฮ้ย แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ ปืนโผล่นะเราอ่ะ ปืนโผล่ ลาก่อย
Triple kill.
อะไรของเขาครับเนี่ยเกือบจะเนียนแล้วถ้าปืนไม่โผล่เนี่ย ตายเพราะปากกระบอกปืนแท้ๆ พอแล้วนะรอบนี้ไม่ต้องเอามาโยนแล้วนะนั่น รู้ว่าเล่น เอ็ม พี ไฟว์ เอากระสุนมาโยนให้แม่เป็นงานจริงๆนะกดหัวใจให้เป็นหนึ่งทีปกติไม่ค่อยได้กดนะแต่ว่าตี้นี้นี่สามัคคีกันให้จริงๆโยนกันมาคนละลูกสองลูก เต็มตัวไปหมดแล้วเนี่ยระเบิดดูเดี๋ยวไอวอลเก้าลูก แก๊งสายเปย์ มาครับเกมสุดท้ายหรือเปล่าโอ้ยโอ้ยโอ้ย เกือบแล้วไหมล่ะโดนช็อตระเบิดแบบนี้ร่วงเอาง่ายๆเลยนะ ดึงหัวมาหนึ่งปึ๊บ ยิงเพื่อนผมทำไม
First blood.
ยิงสายไปทำไมเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวชุบหลุด ชุบชุบอยู่หลุดซะงั้น มันอยู่บนบ้าน หยอดไปหนึ่งลูก เอา ไม่เข้าซะงั้นรู้สึกเขิน ลูกนี้ไม่พลาดแน่ แต่ไม่โดน มันอยู่บนบ้านเพื่อน ขึ้นได้ขึ้นเลยเดี๋ยวตามขึ้นไป เดี๋ยวตามติดๆเลย อืมเพื่อนก็ขึ้นจริงเว้ย นอกจากจะเป็นสายเปย์แล้วยังจะเป็นสายบวกเฮ้ย อืมสวยอย่าให้ดึงอย่าให้ดึง อย่าให้ดึงเดี๋ยวตัวเหลือตัวแปะหัวไปหนึ่งปึ๊บ แรงจริงคุณผู้ชม skin นี้นะครับ แต่ว่าถ้ายิงหัวอาจจะไม่เห็นผลนะเพราะว่าปืนใน สี่ วี สี่ ถ้ายิงหัวก็ สองสาม นัดมันร่วงอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าคนอัดตัวเนี่ยอัดตัวคนใส่เกราะเนี่ยผมว่า skin นี้ถือว่ามีประโยชน์ใช้ได้เลยและอีกอย่างหนึ่งคือ เอ็ม พี ไฟว์ เนี่ยมันเป็นปืนที่ลั่นอยู่แล้วนะครับผมเลยมองว่าลั่นสองเนี่ยมันไม่ค่อยจำเป็นนะถ้าใครจะสุ่มเนี่ยผมแนะนำเป็นไม่แรงสองก็เจาะสองน่าจะมีประโยชน์กว่านะครับ